ครับ อันนี้ก็เป็น อีกผลงานหนึ่งนะครับของนายทิดเทียนนะครับ ร้าน Ton Kram Cafe นะฮะ ที่ ผมเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะได้ วัสดุเหลือใช้ มานานแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะแต่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำสักทีนะฮะ ครับอันนี้ผมก็จะใช้เกี่ยวกับ วัสดุเหลือใช้นะครับนะฮะที่ ผมจะทำผลงานไว้หลายหลายตัวแล้วนะครับเพื่อนๆ ทำผลงานไว้หลายตัวแล้ว แล้วก็ คิดว่าทางผู้ใหญ่นะฮะ ก็น่าจะ ขึ้นแบบนะฮะ ขึ้นแบบ เหมือนผมเช่นกัน ทั้งงานขึ้นแบบป้ายนะครับผมแล้วก็ งาน ขึ้นแบบ ศิลปะต่างๆหรือว่าจะเป็น ทางรถยนต์นะครับผม ทางต่างประเทศก็จะขึ้นแบบ เช่นเดียวกับผมครับผม อันนี้ผมจบช่างอุตสาหกรรมนะฮะช่างอุตสาหกรรม ปทุมคงคานะครับผมแต่ว่า หัวได้หมดนะฮะหัวได้ทางดนตรีแล้วก็ศิลปะนะครับเพื่อนๆครับผม ก็อันนี้ที่ผมออกแบบเนี่ย จะเป็นเกี่ยวกับโมเดลของการขึ้นรูปป้ายนะครับผม นะฮะเนี่ยฮะผมจะใช้เพียงแค่2กล่องเองนะครับเพื่อนๆใช้2กล่องแล้วมันได้พอดีเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับผมก็คือผมจะใช้วัสดุเหลือใช้นะฮะคิดว่าทางครูอาจารย์หรือ ทางเด็กนักเรียนก็ช่วงระดับมัธยมนะฮะ คิดว่าน่าจะได้ทำเกี่ยวกับผลงานชิ้นนี้นะครับ นี่นะครับ ครับผมก็ จะใช้เพียงแค่กล่องนะครับผมขึ้นรูปเฉยๆนะครับผม นะฮะ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวผมต้องไป ออกแบบ ขึ้นรูปกล่องจริงนะครับผม นะฮะแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นโมเดลไว้ ที่ห้องนะฮะเป็นต้นแบบครับผม นะฮะร้าน กาแฟนะครับผม Ton Kram Cafe นะฮะคิดว่าอันนี้ ในอนาคตนะครับของคนไทยส่วนโลโก้ผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นะแต่อันนี้ผมจะทำเป็นชนิดแบบเป็นไงครับเพื่อนๆแบบเปิดฝาได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำ ลูกเล่นเนี่ยฮะผมจะทำเป็นลูกเล่น ที่จะอยู่ข้างในนี้อีกทีหนึ่งครับผมนี่หลายคนติดตามผลงานผมนี่ก็ ชอบอะไรที่ว่าความแปลกใหม่นะครับผม <laughs> มีผู้ติดตามเยอะเลยยังไงอนาคตก็มาเที่ยวหากันนะฮะหรือว่า มาทักทายหากันได้นะครับผม ที่เบอร์ 090 565 4779 นะฮะ เบอร์ 090 565 4779 นะครับผม นายทิดเทียนนะครับผม มาเป็นเพื่อนกันได้ครับทั่วประเทศไม่มีปัญหาครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นขึ้นรูปแบบเสร็จนะฮะแล้วก็ผมจะเป็นโมเดลที่จะไปสั่งร้านตีนะครับผมแล้วก็ อันนี้ก็จะทำเอาไว้ที่ ห้องนะครับผมเพราะว่าผมก็ จะมีผลงานหลายชิ้นนะครับผมนะฮะ ทั้งขนมทั้งร้านทั้งดนตรีนะครับผมนะฮะแล้วก็เกี่ยวกับ รถนะฮะรถแข่งนะฮะ พวกอู่รถอะไรแบบนี้นะครับ หลายคนก็ชอบนะคือหลายคนที่ติดตามผมก็ส่วนใหญ่ชอบแนว ผาดโผนแปลกใหม่นะครับผมแล้วก็ มีประสบการณ์ในชีวิตนะครับผมก็ติดตามกันได้ครับประสบการณ์ในชีวิตมัน ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเพื่อนๆโอเคครับอันนี้ก็คือจากนายทิเทียนนะฮะ ใช้จาก วัสดุเหลือใช้นะฮะครับผม นะฮะจากโรงเรียน ปทุมคงคานะครับนะฮะ โดยอาจารย์ ผู้สอนโดยตรงนะฮะ จากช่างอุตสาหกรรมและศิลปะปทุมคงคานะครับผม ขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆ